Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with.
กลับมาอยู่กับ Tom Rider Channel อีก ครั้งนะครับวันนี้เราอยู่กับ
Now they looking
Zontes สามห้าศูนย์ อี รถที่เป็นกระแสในณขณะนี้นะครับ แล้วเราก็ได้ทดลองใช้คันนี้นะครับ ในการออกทริปยิงยาวตั้งแต่นนทบุรีถึงเชียงรายนะครับ แล้วก็ไปยังด่านชายแดนแม่สายนะครับ เหนือสุดแดนสยาม แล้วกระเถิบมาในส่วนของจังหวัดพะเยานะครับ น่าน แล้วก็ลงกลับมาที่นนทบุรี ระยะทางรวมๆแล้วประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ความรู้สึกของการใช้งาน แล้วก็ตัวประสิทธิภาพรถเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่เรารับรถคันนี้มานะครับ ในวันที่ใช้งานในการขับขี่ในเมืองนะครับ วันนั้นเป็นวันแรกที่ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับในการขับขี่ เพราะว่าลักษณะแฮนด์แตกต่างจาก Forza แฮนด์มันสูงนะครับ การบังคับเลี้ยว การอะไรมันจะไม่ใช่ feeling เดิม อย่างเช่น Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ใครที่รับรถใหม่ไปก็จะรู้ดี ที่มีรถสองคันก็จะรู้ดีว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ต่อมานะครับ เราได้ขับในเมืองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการ control มันคล่องตัวนะครับ นั่นคือข้อดีของมันนะครับ แต่พอได้ลองขับในวันที่สองนะครับ ที่เป็นการออกทริปยิงยาวนะครับ ยิงยาวจากนนทบุรีถึงเชียงรายเหนือสุดแดนสยาม ถือว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมได้ใช้ใช้ใช้งานมันอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ขับขี่อย่างจริงจัง เป็นการขับขี่แบบยาวต่อเนื่อง สิบเอ็ด ชั่วโมง ถือว่ารถคันนี้เป็นรถที่สามารถขับได้สนุกมากนะครับ ขับขี่ได้สนุก เน้นการขับขี่ทางไกลนะครับ เหมาะสมมีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ ข้อดีของมันก็คือเรื่องของความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ใช้งานได้จริงนะครับ ในการขับขี่เดินทางไกลนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองระบบ Android และ iOS ในส่วนของ iOS เวลาเรายิงสกรีนเข้าไปนะครับ หน้าจอมันจะไม่ได้ขึ้น full ข้อมูลทั้งหมด ไม่ได้ขึ้นวันที่วันเวลา ไม่ได้ขึ้นระยะทางที่เหลือ เพราะฉะนั้นเวลาใครใช้ iPhone มาเมื่อเลือกสกรีน ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ในเรื่องของข้อมูล อาจจะขาดตกบกพร่องบ้าง แต่พอมาใช้ Android นะครับ มือถือ Android ไม่ว่าจะเป็น Samsung หรืออะไรก็ตาม การเชื่อมต่อจะมาครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่วันเวลา แล้วก็ตัวสเกลระยะทาง ว่าเหลือเท่าไหร่จะถึงจะถึงที่หมาย ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีของตัวหน้าจอสกรีนตัวนี้ จากที่ลองมาใช้งานจริงๆ ไม่มีการแฮงก์เลยตลอดทาง ไม่มีการหลุด แต่มีคำแนะนำอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยให้เราลดแสงหน้าจอลงนะครับ เพื่อที่จะให้หน้าจอตัวเครื่องมือถือเราไม่ร้อนนะครับ แล้วก็พลิกหน้าจอลง เพื่อที่จะไม่ให้สัมผัสกับปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะครับ บางที iPhone เนี่ยผมตั้งหน้าจอหงายไว้ มันขับรถไปขับรถมา ปุ่มมันไปกระแทกด้านข้างนะครับทำให้ปุ่มปิดหน้าจอทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นพอปุ่มปิดหน้าจอทำงานหน้าจอดับเลยทันที แล้วมันก็ขึ้นแจ้งเตือน นั่นคือประเด็นการใช้งานมือถือในการเชื่อมต่อหน้าจอสกรีนนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับการเดินทางจริงๆนะครับ ในระยะทาง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรที่ผ่านมา ถือว่าการใช้งานหน้าจอเนี่ยทำงานได้ดีมาก แล้วก็เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ผมถือว่าตัวนี้คือประสบความสำเร็จในการนำมาใช้งานได้ดีจริงนะครับ ประเด็นต่อมา สองพันสามร้อย กิโลเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับ เครื่องยนต์ในวันแรก smooth นุ่มดีเพราะขับในเมือง วันที่สองยิงยาว ขึ้นทางแบบปกติยังไม่มีทางลาดชันขึ้นโค้งคดเคี้ยวมากมาย ยังขับได้ดีและนิ่ม การออกตัว smooth ไม่รู้สึกถึงจังหวะที่คลัตช์จับกับหน้า กระโหลกคลัตช์ ทำให้ออกตัวได้นิ่มนะครับ ใช้งานโหมดสปอร์ต จะอัตราเร่งดีนะครับ ใช้งานโหมด Eco จะอืด น่าจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นจากการที่เช็คกับสเกลในการเติมถังเติมเติมน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่าผมลองโหมดวันไปเนี่ยผมลองโหมดสปอร์ตพอวันกลับผมลองโหมด Eco นะครับ เปรียบเทียบกัน ผมรู้สึกว่า Eco ประหยัดกว่านิดหน่อยเล็กน้อยนะครับ ที่สามนะครับที่เป็นการเดินทางขึ้นเขาที่ภูลังกานะครับ แล้วก็ที่น่าน ตรงนี้จะรู้สึกได้เลยว่าเรื่องของหน้าคลัตช์สัมผัสกับตัวกระโหลกคลัตช์เนี่ยเริ่มมาแล้ว เพราะว่ามันมีเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเร่ง แต่ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเป็นรถเกียร์ automatic นะครับ แต่ที่สำคัญคือ รอบมันเนี่ยเวลาเราทำความเร็วขึ้นเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ รอบในอัตราเร่งความเร็วอยู่ที่หก หกสิบ บ้าง เจ็ดสิบ บ้าง แต่รอบมันจะดีดอยู่ ห้าพัน ถึง หกพัน เท่านั้น ถือว่าการควบคุมรอบในการเร่งขึ้นเขาเนี่ยทำได้ดี แล้วก็ที่สำคัญคือความร้อนมันไม่ได้ขึ้นสูงเลยนะครับ ผมเช็คดูความร้อนจะขึ้นประมาณ สามถึงสี่ จากทั้งหมดมี แปด สเกลนะครับ ถือว่าควบคุมความร้อนได้ดีนะครับ มันจะร้อนมาก เวลาวิ่งทางเรียบแล้วมาหยุดไฟแดงนะครับ หรือเวลาขึ้นเขาติดๆกันนานๆ จริงๆ มันจะแล้วมาจอดมันจะขึ้น ห้า ขีด และพัดลมจะเริ่มทำงาน นั่นคือการระบายความร้อนของมันนะครับ จะขึ้นถ้าเกิดว่าเห็น ห้า ขีด มันจะมักจะพบในช่วงติดไฟแดง ตัวสเกลบอกความร้อนตัวนี้ถือเป็นจุดเด่นของมันเลย เพราะว่ามันบอกความร้อนได้ละเอียดมากๆนะครับ ผมชอบมากเพราะว่าเวลาเราออกขับขี่ทางไกลเนี่ยเราอยากรู้เราสังเกต เรื่องของสเกลความร้อนตลอดเวลา เราก็จะได้เห็นชัดเจนว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรยังไงหรือผิดปกติ ถ้าปกติวิ่งอยู่ที่ สาม สี่ ห้า ถ้าเกิดวันใดขึ้นมาเป็น หก เนี่ยเริ่มผิดปกติแล้ว เราต้องเราต้องสังเกต เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในการเดินทางนะครับ ตัวนี้ถือว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ที่มาขับมานี้ก็ถือว่าประทับใจนะครับกับเรื่องของสเกลความร้อนนะ ประเด็นต่อมาประเด็นเรื่องช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงล่างผมยังรู้สึกว่ายังปานกลางนะ ยังไม่ได้ถึงกับ แตกต่างกับ Forza นะครับ ช่วงล่างยังคงมีความแข็งบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโช้คอัพโรงงานนะครับ ตัว Forza เป็นอย่างไร ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน เรื่องของช่วงล่าง ถ้าเกิดว่าเป็นสาย touring วิ่งยิงยาวหรือวิ่งวิ่งออกทริปจริงๆ ผมว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับ เปลี่ยนดีกว่า หาโช้คอัพดีๆนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีหลายๆค่ายที่ทำออกมานะครับ ไม่ว่าเป็น Öhlins ไม่ว่าเป็นอ่า Profender น่าจะมีออกมาหรือ วาย เอส เอส นะครับที่เห็นออกข่าวมาแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าจะเปลี่ยน หรือว่าควรเปลี่ยนสำหรับสายที่บรรทุกนะครับ สายทุกหนักสายติดปี๊บ จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ผมว่าอยากให้เปลี่ยนเลย เพราะว่าเท่าที่ลองมาแล้วแข็งนะครับ เวลานั่งสองคนยังรู้สึกว่าแข็งนะครับ แล้วก็โช้คอัพหน้าก็ยังคงแข็งแข็งอยู่ อันนี้อาจจะเซ็ตสปริงเปลี่ยนสปริงได้นะครับ โช้คอัพหน้ายังแข็งกระด้างอยู่นิดหน่อยนะครับ feeling มันไม่ค่อยต่างกับ Forza เลย นะ มันไม่ได้ดีกว่าในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างพอๆกัน เหมือนเป็นช่วงล่างจากโรงงานเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าควรจะอัปเกรดนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าไปซื้อติดปี๊บซื้อไปออกทริปยิงยาวนะครับ จะได้เพิ่มความสบายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ อ่าถ้านั่ง ไกลๆ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรที่ผ่านมา ผมไม่ค่อยปวดหลัง ไม่ค่อยปวดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเพราะด้วยความที่เบาะมันนุ่มนะครับ เบาะมันนุ่ม แล้วก็เวลาเราขับยิงยาวเนี่ย ตัวเบาะเนี่ย ทำมาหนานะ เบาะมันหนา พอเบาะมันหนาเนี่ย มันทำให้เรานั่งไกลๆแล้วเราไม่ค่อยปวดก้นนะครับ ไม่ผมไม่ได้ขยับก้นเลย เวลาที่นั่งไปไกลๆสักประมาณ สองร้อยห้าสิบ โล ถึงเข้าปั๊มเติมน้ำมันทีนึง สองร้อยห้าสิบ โลถัดไป จึงจะเริ่มมีอาการต้องขยับก้นนะครับ ประมาณเกือบๆห้าร้อยโลนะครับ ถือว่าเป็นเบาะที่โอเคนะ ถึงแม้จะรูปทรงแบบว่าไม่ได้ดูเท่ ไม่ได้ดูสวยนะ แต่มันใช้งานได้จริง ผมว่าตัวนี้เบาะนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เรื่องของที่คนซ้อนประสบนะครับก็คือเวลาเราขับเร็วๆนะครับ คนซ้อนวางเท้าได้ดีนะครับ ที่วางเท้าดีมากนะวางเท้าได้ดีมาก แล้วก็ขับไกลๆก็ไม่ได้ปวดก้นไม่ได้ปวดหลังไม่ได้ปวดอะไรคนซ้อนก็ถือว่า โอเค แต่ว่าลมมันจะปะทะหน้าแข้งนะครับ ลมปะทะหน้าแข้ง เพราะว่าด้วยความที่ด้านข้างอาจจะเป็นลู่ลมนะครับ ลู่ลมทำให้ลมมันผ่านมาได้เร็ว แล้วก็ปะทะหน้าแข้งนะครับ ตรงนี้ก็ ทำให้มีอาการบอกว่าถ้าเกิดใครใส่กางเกงบางๆ จะรู้สึกได้นะครับ ว่าลมตีหน้าแข้งนะ ตรงนี้ผมบอกไว้เลยว่าลมตีแน่นอนสำหรับใครที่ขับไกลๆนะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนถามกันว่าช่องข้างหน้าเนี่ย น้ำเข้าหรือเปล่า น้ำฝนเข้าหรือเปล่า ผมขับมาเวลามีฝน ฝนมันจะเข้ามาเป็นละอองเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเข้าขึ้นมาด้านหน้าหมวกนะ มันเข้ามาตรงๆ แล้วก็เป็นเล็กน้อยเท่านั้นนิดเดียวนะครับ เท่าที่ขับมาไม่ได้มีผลต่อคอนโซลหน้าอะไรเลย มันเหมือนปลิวตามลมมาปลิวตามลมมาแล้วก็มาปะทะตัวมากระจายออก แต่ว่าชิลตัวนี้เวลา สังเกตนะ เวลารถกระจกนะครับ เพื่อที่จะไล่สมมุติว่าขับไปมีน้ำเกาะบนหมวกใช่ไหม เวลาขับไปแล้วผมลดชิลไอ้ลมช่องลมตรงนี้แหละ มันจะเป็นลมที่ ดูดอากาศขึ้นมาเพื่อไล่ ไล่ตรงเศษละอองฝนที่ติดอยู่กับหมวกนะครับ เพราะว่าลมผ่านช่องนี้มา มันจะพุ่งเข้ามาที่หมวก เวลาเราลดชิลลงนะทำให้น้ำบนหมวกเนี่ยกระจายออกหมดเลย ถือว่าเป็นตัวเหมือนช่องไล่ลม ยังไงอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ หรือถ้าใครนั่งสูงๆหน่อย ลมมันจะสอดเอาใต้หมวกนะครับ ตรงนี้ถ้าตัวสูงๆหน่อยนะ ลมมันจะสอดงัดใต้คอทำให้การนั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ได้นั่นแล้วก็แถม ตัวระบายอากาศตัวนี้ มันทำให้เราไม่ร้อนด้วย เวลาเรานั่งหลังชิลนะครับ ก็ถือว่า ตัวนี้โอเคนะครับ ในส่วนของการขับขี่การ control แฮนด์สั่นไหมแฮนด์เป็นยังไงนะครับ ตัว control เนี่ยผมว่าแฮนด์มันโอเคแล้วนะ แฮนด์ไม่ได้มีการส่ายปล่อยมือได้ ไม่มีการส่าย แล้วก็ไม่สั่นนะครับ ขับขี่ทางไกลเมื่อยมือไหมไม่เมื่อย เพราะว่าตำแหน่งแฮนด์จะอยู่อยู่สูงในระดับที่ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรนะครับ วางมือได้สบายนะครับ แล้วก็ control แรกๆก็จะงงๆหน่อย แต่พอผ่านมาขับมา สองพัน กว่ากิโลเนี่ย ผมรู้สึกว่า control โอเคนะครับ ปุ่ม ที่ชอบมากเลยก็คือเวลาเราต่อเข้า Android อ่ะ เรากดไม่กี่ปุ่มเท่านั้นเองนะครับ เปิดเครื่องมาปั๊บกดบนกดล่างกดบน แล้วก็กดล่าง แล้วก็กดเชื่อมต่อมือถือเข้าได้เลยนะครับ ทำให้เรา เข้าถึงมือถือง่ายและต่อมือถือง่ายนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นและที่สำคัญที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้คือถือว่าได้ใช้จริงนะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นขึ้นบนน่านขึ้นบนภูลังกา ผมได้ใช้เบรกมือจริงๆ เบรกมือที่ปลดตัวล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกค้างไว้บีบค้างไว้แล้วก็ดันตัวล็อก ได้เบรกมือได้ใช้งานจริง ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ แล้วก็มันไม่ได้เป็นกลไกที่ดูยุ่งยากด้วยนะ แต่ว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ตอบโจทย์ตัวนี้นะ โดยรวม สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรที่ผ่านมาเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ ชุดข้างก็ยังคงทำงานได้ปกตินะครับ อ่าไม่ยังไม่ยังไม่มีปรากฏอาการว่ามีเสียงอะไรดังผิดปกตินะ แล้วก็อัตราเร่งยังคงปกติอยู่นะครับ ผมว่าถ้าเปิดเครื่องออกมาก็คงจะเห็นกระโหลกคลัตช์ที่เป็นไทเทเนียมแน่ๆนะครับ เพราะว่าผมยิงยาวนะครับ มันเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างโหดนะครับ การยิงยาว ดังนั้นตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานเบื้องต้นที่ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ผมว่าเหมือน Forza นะครับ ไม่ต่างกันไม่มีอาการอะไรผิดปกติออกมานะครับ ถ้า สี่พัน โล อาจจะมีอาการได้บ้าง ผมเดานะคาดเดานะว่ามีฝุ่นจับมีอะไรออกตัวสั่น แต่ตอนนี้คือ สองพันสี่ร้อย กิโลไม่มีการออกตัวสั่น ออกตัว smooth ออกตัวนิ่มนะครับ เรียบร้อยปกตินะ ถือว่าก็ทำมาได้เกินความคาดหมายนะกับ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร กับการขับขี่ โดยที่ได้ใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นหน้าจออ่าชิวหน้า ชิวหน้านี่อาจจะมีข้อด้อยอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่มขึ้นกับลดลงเท่านั้น ปรับระดับไปได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเวลาเรากางสุดเนี่ยลมมันยังผ่านบนหัวนะ ผ่านบนหมวกอยู่ ไม่ได้บอกว่าไม่ผ่านเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค ในส่วนที่เป็นของเวลาเราใช้ขึ้นเขาเนี่ย เบรกสำคัญนะครับ เบรกหลังอาจจะลึกหน่อย เบรกหน้าโอเค เบรกหน้าโอเคมากนะครับ ผมขับขึ้นเขาลงเขาไม่มีอาการเบรกไหม้ให้เห็นนะครับ เบรกไม่เบรกเบรกไม่มีไหม้เลยนะครับ แล้วก็เบรกค่อนข้างหนึบนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ พอกดแน่นๆหนึบชะลอความเร็วได้จริงนะครับ เวลาขับมาเร็วๆระยะเบรกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ไม่ได้ถือว่าหวือหวามากนะ ขับมา สองพันสี่ร้อย กิโลเนี่ยผมประทับใจที่สุดคือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยตอนแรกใช้ไม่เป็นนะครับ เปิดมานึกว่าเปิดปิดอ้าวทำไมสวิตช์ไม่ทำงานนะครับ แต่จริงๆมันต้องมาเปิดสวิตช์ฝั่งขวามือก่อนนะครับ เปิดสวิตช์สำหรับเป็นกลางคืนนะครับ พอเปิดสวิตช์ฝั่งกลางคืนเสร็จปั๊บเรียบร้อยเลยนะครับ ไฟประกับจะขึ้น แล้วทีนี้เราก็เปิดไฟสูงได้นะครับ พอเปิดไฟสูงเท่านั้นแหละ ไฟส่องสว่างเท่ากับสปอตไลท์เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าพอมากนะครับ ไฟเวลาเรายิงไฟพาสเนี่ยสูงระดับป้ายเลยนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นไฟที่ไม่จำเป็นต้องติดไฟสปอตไลท์นะครับ บอกได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องติดไฟสปอตไลท์ก็เดินทางได้ นอกจากว่าถ้าใครจะติดไฟสปอตไลท์เพิ่ม อาจจะเป็นสีส้มหรือสีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะให้ส่องตัดหมอกหรือตัดเวลาหน้าฝนเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือไฟสว่างพอแล้วก็จบนะ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร กับ Zontes สามห้าศูนย์ อี เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้อวยเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่ขับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคา อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าการขับขี่เนี่ยถือว่าขับสนุกแรงพอนะครับ พอขึ้นเขาแบบเหลือๆ ถามว่าต่างกับ Forza มากมายไหมไม่ได้ต่างกันมากเวลาขึ้นเขานะครับ แต่รู้สึกได้ว่ามันมีแรงเยอะกว่าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าเร่งแบบ ต่างกันอย่างชัดเจนแบบชัดจ๋าแบบเหมือนกับพวกรถพันซีซีอยู่แล้ว มันไม่ต่างกันมากขนาดนั้น แต่ว่าอัตราเร่งรอบเนี่ยทำได้ดี โหมด Eco โหมดสปอร์ต มีความแตกต่างกันสัมผัสได้เวลาขับไกลๆนะครับ แต่ถ้าใครขับในเมืองอาจจะแยกความแตกต่างไม่ออก แต่ขับไกลๆจะรู้ว่า เวลาเปิดโหมด Eco บิดอืดขึ้นนะครับ อืดและหนืด แต่ว่าเวลาเปิดสปอร์ตอัตรารอบอัตราเร่งขึ้นเร็ว แล้วก็หวือหวา แล้วก็รอบความเร็วขึ้นเร็วมากนะครับ โดยรวมก็ ถือว่าเป็นอีกรถหนึ่งนะ ที่ถ้าเกิดใครจะซื้อไปใช้ผมว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้คุ้มค่า แต่ว่าระยะยาวต้องดูอีกทีหนึ่งเรื่องของศูนย์บริการเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ ต้องดูกัน แต่โดยรวมขับมา สองพันสี่ร้อย กิโล มันไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ฝากไว้ คันนี้ยังไม่เจออาการที่เป็น น้ำเข้าไฟนะครับ หลายๆคนที่บอกว่ามีน้ำเข้าไปโคมไฟ ผมไม่มีละอองน้ำไม่มีอะไรเลยนะครับ ณวันนี้ยังไม่มีให้เห็นนะครับละอองน้ำละอองฝุ่น หรือว่าอะไรก็ตามเข้ามาให้เห็น แล้วก็ อาการน้ำดันก็ไม่มีนะครับ อาการน้ำดันขึ้นเขาไม่มี อาการความร้อนสูงผิดปกติไม่มีนะ อาจจะด้วยความที่อย่างที่บอกเป็นรถใหม่อยู่ แล้วก็ เอออีกอย่างหนึ่งที่เกือบลืมบอกไปว่าช่องหน้าเนี่ยช่องเก็บของเนี่ยทำมาได้ดีมากนะครับ ถือว่าสามารถเก็บขวดน้ำอ่าแบบ หนึ่งจุดสาม ลิตรได้อะนะ เป็นขวดน้ำขนาดนี้ได้เนี่ย เก็บขวดน้ำขนาดนี้ได้ ซึ่ง มันไม่มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปพกที่วางแก้ว หรือติดที่วางแก้วใดๆเลยนะครับ อันนี้มัน หนึ่งจุดสาม ลิตรเลยนะ กระติกนี้ กระติกเก็บความเย็น หนึ่งจุดสาม ลิตร พกได้ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับสำหรับการเดินทางไกล โดยรวมแล้วต้องขอบคุณเลยนะ กับทางค่าย Zontes ที่เขา จัดเต็มฟังก์ชันมาขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันคือการเปิดตลาดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทำให้คู่แข่งค่ายอื่นๆ ต้องหันมาสนใจเรื่องคุณภาพของตัวรถนะครับ สเปคต้องมีการอัปเกรดเพื่อทำการแข่งขันกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งตัวเลือกของการจุดเริ่มต้นในการพัฒนารถในวงการประเทศไทยนะครับ ก็อยากให้มีรถดีๆ อย่างนี้เข้ามาจำหน่ายในไทยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครคิดว่า จะรอรุ่นใหม่ก็ยังอีกนานนะครับยังอีกนานสำหรับ Zontes รุ่นใหม่ยังไม่เข้าอีกนานนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่งบไม่ได้สูงมากและไม่ต้องการจ่ายแพงเพื่อที่จะใช้สเปคที่ด้อยกว่านะครับแต่สามารถจ่ายแพงเพื่อใช้สเปคที่คุ้มกว่านะครับส่วนเรื่องของบริการหลังการขายผมก็หวังว่าทางศูนย์บริการทางผู้ให้บริการจะพัฒนาแล้วก็เพิ่มให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์โดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าที่รู้มาคือราคาของอะไหล่เนี่ยก็ถูกกว่าแล้วนะครับ เรายังคงผมก็ยังคงหวังว่าจะมีการพัฒนาที่ ก้าวๆขึ้นไปนะครับโตขึ้นไปนะครับสำหรับ Zontes ในประเทศไทยนะก็ยังไงก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับรู้นะครับว่า สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรที่ผ่านมาผมรู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็การขับขี่เป็นยังไงนะครับ โดยรวมถือว่าประทับใจมากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าเป็นรถที่เกินคุ้มนะครับได้คำเดียวว่าเกินคุ้มยังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และก็ประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกหรือว่าใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ไม่ได้ต้องการจะมาอวยหรือมาเบรมอีกค่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น รถคันนี้ถ้าเกิดว่ามันใช้ดีผมก็บอกว่าใช้ดี สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรที่ผ่านมานะยังไงผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tom Rider Channel ด้วยครับขอบคุณครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow.